แม่นดังเดียวกันนะ อ้ายเอ๋ย ชายเอ๋ยเว้ามาหอดตอนนี้ น้องพี่สิลาลง ขอลาไลคืนเมือ สู่เมืองกาสินพุน ขอขอบคุณเด้อลุงป้า เอาอาพ่อและแม่ บาดเทือกเอาหน้าพูน บาดเทือกเอาหน้าพูน คงสิได้ดอกพบกัน อ้ายเอ๋ย อ้ายเอ๋ย
ขอเสียงปรบมือให้กับการแสดงชุดฟ้อนผู้ไทยกาฬสินธุ์ด้วยค่ะ
งดงามอ่อนช้อยมากๆเลยนะคะสำหรับสาวภูไทยเซตนี้นะคะพี่จี้
ใช่ค่ะ
ต่อไปจะเป็นการแสดงชุดที่ 9 ชุดสุดท้ายในค่ำคืนนี้ของเรานั่นเองค่ะพี่จี้
สุดท้าย ค่ะการแสดงชุดสุดท้ายนะคะคือการแสดงชุดสัตตมวารนะคะการแสดงชุดสัตตมวารเป็นผลงานสร้างสรรค์ของนักศึกษาชั้นปีที่ 4 ครับ จากการศึกษาพิธีกรรมการถวายปราสาทผึ้งไทย
นี้ไปกับชุดการแสดงที่ชื่อว่า
สัตตมวารค่ะ
สัตตมวารค่ะ
บัดนี ถ้าสิไขคำตาน ฮีตโบฮานปางก่อนคุณเยอะ เว้าถึงมวลศรัทธา ปวงประชาได้คำหนึ่ง ปราสาทเพิงอันงามยิ่งแค่ได้ จังว่าในมือเตา ตกแต่งดาวดาหางต่างถูกเทียนเวียนตายท่านเอ๋ย จังได้นำมาลา ดอกเพิงมาเทียมเอ งามแท้เดเพพา จัดแจงมามากคู อย่าสู่ของเทิงข้าวว่า ตามหีดหอยปฐมเมือง ให้หงเฮืองหัวแจ้งแค่นา โอ้นอพ่อมือนี้ พิธีสีสุมังคลังลำฝูงไฟกัน ให้เฮา ห้องเต่าตอนมา จิตตันลองศรัทธา ลีลาเลียนลีลายมีทั้งพร ยิงสายร่วมใจ สายสินของเสียงหอม แห่งคืนมวนซื่นในอุรา ปราสาทเพิงงามตา เลอคาวาวิไลเขากาส่ง ลงลายลิงลายเอแต่งสาขาใด ลำแยงสมมาดแมงสู่ประการแล้วบาดนี้ ลูกหลานแก่นมันดาดอมได้แห่นแห่ หอมหอมย่อน้อมถวยบูชาให้อานิสงส์จงนำพา อิมานิ มะยัง ภันเต มะตะกะภัตตานิ มะธุปุปผะปาสานิ สะปะริวารานิ ภิกขุสังฆัสสะ โอโณชะยามะ สาธุโน ภันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ มะตะกะภัตตานิ มะธุปุปผะปาสานิ สะปะริวารานิ ปะฏิคคัณหาตุ อัมหากัญเจวะ มาตาปิตุ อาทีนัญจะ ญาตกานัญจะ กาลกตานัง ทีฆะรัตตัง หิตายะ สุขายะ เอาหานี้ คันพ่อเข้าแล้วตกแต่งดีดา มนต์ศรัทธาหลั่งไหลลีลาย ย่อละยาใหญ่ไปฟ้อนงามยิ่งใจคะนิ่งเดียวน้อง ย่อคอนทรงเธอ อาสาเถิงตกแต่งแปลงสรร จังว่าดวงวิญญาณมาฮับเอายามนี้ มีพังผ่อนเครื่องของล้นหลาง เอามาโนต่อตั้งทำสร้างก่อกุศล เสียงจนจนคนหลั่งเลียนไหล จังว่ามาโนไม่สดใสซื่นซอย คอยเพียรสร้างทำทางเที่ยวไต อานิสงส์ส่งให้เรายังอยู่ดี โอ้นอขอพลา บุญญานิสงส์ดำรงยัง จิต ยังเถิงบนเหลืองแวนซุมซอยมาปง มาตุม มาหุ่มอยู่สรานถึงเขตแควนแดนนิพพานวัดตานั้นอย่าได้เวียนสาธุน้อมความปเรียนเทียนต่อศาสนา พญาไทยโรคยา มอมาปลำกายสำบายบานไปหรือไทย สมใจปรารถนา มือสิบนิ้ววันธนา สาธุการเจริญดา ขอให้เฮาเจริญ